นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดหรือหน้ากากนะสำหรับท่านที่ อยากจะติดตั้งเองนะฮะหรือว่าอยากจะลงมือเองนะบางทีสั่งจอไปแล้วนะครับ อยากจะติดตั้งเองก็ สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ การเริ่มต้นนะครับในการถอดหน้ากากนะครับ เริ่มต้นเราก็ต้องถอดคิ้ว ก่อนนะ คิ้วข้างๆนะครับ แล้วก็เราสามารถจะใช้มือเปล่านะครับ ดึงออกมาได้เลยนะถอดชิ้นล่างก่อน แล้วก็ตามด้วยชิ้นข้างนะครับ แล้วก็ชิ้นข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันก็จะมีกิ๊บ1 2 3ที่เหลือก็จะเป็น ล็อกต่างๆที่มันมากับหน้ากากนะครับ ส่วนชิ้นบนนะครับ ชิ้นบนเนี่ยเราจะ ถอดด้วยการดึงนะครับ เข้ามาหาตัวแบบนี้นะ นี่ครับ มันก็จะเป็นกิ๊บที่มันเฉียง เราก็ต้องดึง ออกมาแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ทำให้กิ๊บมันแตกหักนะครับ ส่วนตัววิทยุนะครับ มันก็ต้องถอดน็อต นะ ตัวนี้ใช้เป็นไขควงแฉกก็ได้นะครับ หรือว่าใช้เป็นตัวทีก็ได้นะครับ ก็ถอดไม่ยาก ถอดไม่ยากนะครับตัวนี้ เผื่อท่านนะครับที่สั่งจอไปแล้วนะครับ อยากจะติดตั้งเองนะครับ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะ บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ เย็น เย็น แล้วก็ ถอดปลั๊กนะครับ ถอดปลั๊กไฟฉุกเฉินนะครับที่อยู่ ด้านหลังก่อนนะนี่นะครับ จากนั้นเราก็ถอดออกมาได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ถอดออกมาแล้วนะครับเราก็ถอดปลั๊กต่างๆออก นี่นะครับนี่เราก็ทำการถอดนะครับ วิทยุเดิมรถนะครับโตโยต้าวีออสออกมาเรียบร้อยพร้อมที่จะ เปลี่ยนเป็นจอ Android ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับ